สวัสดีจ้าทุกๆคนจ้า มา เข้ามาฟังคลิปกัน ผู้ใดมักคลิปสไตล์ข่อย อันบางอย่างนี่ข่อยเห็นช่องเขาดราม่ากัน ช่องใหญ่เขามีเรื่องมีราวกันเนาะ ว่าให้กันเนาะ อันนี้ก็คือข่อยก็บอกก่อนว่า ผู้ใดฟังคลิปข่อยเนี่ย ก็ให้ฟังให้มีความสุข ฟังถือซะว่าเฮาเบิ่งหนังแหม เบิ่งละครยามมื้อแลง เบิ่งซีรีส์ เบิ่งไปจั่งซี้เอาเด้อจ้า บ่ต้องไปคิดอิหยังหลาย เอาผ่อนคลายแหม ถ้าเฮาฟังแล้วเฮาเป็นทุกข์ เฮาบ่ต้องฟัง เฮาฟังให้มีความสุขเนาะ เอาจ้า ฟังให้มีความสุข อันนี้คือข่อยเฮ็ดคลิป ข่อยก็บ่เดือดร้อนไผ ก็เฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะ นั่นล่ะ ข่อยเอามาบอกหมู่เจ้าไว้ก่อน บ่อยากให้ผู้นั้นผู้นี้เพิ่นผิดกันแหม ข่อยเห็นแล้วข่อยก็บ่สบายใจ เอา บัดนี้มา ผู้สาวผู้นี้นะ เพิ่นนั่นเฮ็ดงานบาร์ มื้อหนึ่งมีผู้ชายอะ ฝรั่งอ้วนใหญ่ เขามาใช้บริการ ก็มานั่งดื่ม น้องก็ไปให้บริการแหละ น้องก็ให้ซื้อดริงก์คุยกันจั่งซั้นจั่งซี้ จนว่าผับปิด น้องอะก็เลยขอไปนำเพิ่น ขอไปนำฝรั่งคนนี้ ฝรั่งก็โอเค ฝรั่งก็ถามอยู่ว่าฉันต้องจ่ายจักบาท เพิ่นก็เว้ากันไปล่ะ ปึ๊บ พอไปฮอดห้องก็ประมาณตอนเช้า ฝรั่งก็เลยถามแล้วว่า เฮ็ดงานนี่โดนไป เธอไปกับลูกค้าจั่งซี้ทุกมื้อติ น้องว่าอันใดพอตั๋วน้องก็ตั๋วเนาะ เออ เข้าใจ เพราะว่าน้องก็หาเงิน น้องก็เลยตั๋วว่า ปกติฉันบ่ไปจนว่าฉันจะถูกใจอีหลี ปีเนี่ยมาว่าซั่น ฉันเพิ่งไปกับลูกค้าแค่สองคนนี่ คนแรกแต่โดนแล้ว อันนี้เป็นเธออิหยังซี้ล่ะ แล้วก็ฝรั่งก็เอา โอเค บัดทีนี้ฝรั่งก็เลยถามว่า ฉันจะมาอยู่เนี่ย 20 มื้อ เพราะว่าเพิ่นน่ะมีหมู่เฮ็ดงานอยู่นี่ เอ้ย หมู่มันมาเปิดอิหยังอะ รีสอร์ทอิหยังซี้ ได้เมียคนไทยอยู่นี่ล่ะ ก็เลยบอกว่า เธอว่างบ่ เธอไปนี่กับฉันจั่งซี้นะ ฉันสิไปจ่ายค่าเสียเวลาค่านั้นค่านี้ น้องก็เลยว่า เออ เดี๋ยวน้องสิเว้ากับเจ้าของบาร์ เพราะว่าเรื่องจั่งซี้น้องว่าอยู่บาร์น้องมันเป็นเรื่องปกติ คันเฮาแบบว่า พอเฮาสิไปนำลูกค้า เฮาก็ไปบอกเจ้าของบาร์อิหยังเพิ่นง่ายอยู่เด้ น้องว่า น้องก็ไปคุยกับเพิ่นอิหยังเรียบร้อย ก็อยู่นำกัน จนฝรั่งสิกลับแล้ว ฝรั่งก็เลยบอกว่าให้น้องเซาเฮ็ดงานซะ ฝรั่งอะเพิ่นจะดูแลน้อง บาดนี้ แต่ว่างานอันเนี้ย ถ้าน้องอยากเฮ็ดงาน คือฝรั่งจะให้น้องเดือนละ 20,000 ค่ารีสอร์ท ค่าหยังนี่ ค่าห้องที่อยู่นี่ ฝรั่งจ่ายให้เด้ แล้วก็เอาน้องนี่ไปเฮ็ดงานอยู่รีสอร์ทนำหมู่แหม ถ้าน้องอยากเฮ็ดงาน น้องก็ว่าน้องอยากเฮ็ด น้องบ่อยากอยู่ซื่อ เพิ่นก็ให้น้อง ค่านั่นฝรั่งจ่ายให้เลย ที่อยู่ของหมู่น่ะ ฝรั่งจ่ายให้เลยแหม สปอร์ต แล้วก็ให้เงินเดือนน้อง แล้วน้องก็เฮ็ดเป็นแม่บ้านอยู่หั่น แล้วก็น้องก็พักอยู่หั่นแหม นั่นล่ะ ก็คือข่อยเบิ่งทรงก็คือฝรั่งคนนี้ก็คือสิมีเงินน่ะเนาะ เพิ่นก็เลย น้องก็ตกลงก็เฮ็ดงานอยู่รีสอร์ท น้องก็ได้เงินเดือนจากฝรั่งให้ แล้วก็จากเงินเดือนรีสอร์ท เพราะว่าฝรั่งเอาไปฝากไว้นำหมู่ หมู่ก็ต้องการคนงานพอดี แล้วก็ว่า คือเพิ่นอยากให้ อันนี้ข้อยเว้ากับน้องดอก คือประมาณว่าเพิ่นก็อยากให้เฮาอยู่ในสายตาเนาะ บ่ให้เฮาห่างสายตา ให้หมู่เบิ่งเป็นหูเป็นตาให้เนาะ นั่นแหละ ข้อยก็เข้าใจเพิ่นอยู่ พอทีนี้น้องก็เลยว่า ก็คบกันมาจั่งซี้ล่ะ ฝรั่งก็มาเรื่อยเด้ ปีหนึ่งก็มาสองเทื่อ ก็ฮักกันดี น้องก็ว่าน้องก็บ่เคยไปไส น้องก็อยู่แต่ซั้นล่ะ อันหมู่เพิ่นน่ะ เมียหมู่เพิ่นน่ะก็ฮักน้อง ก็ฮักน้องดี ก็บ่ได้มีปัญหาอิหยัง จนว่า เนี่ย บัดนี้ฝรั่งก็เลยมา ฝรั่งโทรคุยกันแหม ฝรั่งก็เลยบอกว่า ฉันว่าฉันจะซื้อบ้านอยู่ไทย เดี๋ยวฉันจะเกษียณแล้ว ประมาณ 8 เดือนน่ะ ฉันจะเกษียณ ฉันต้องเซาเฮ็ดงานแล้ว ฉันอยากได้บ้านอยู่ไทย ให้เธอไปหาเบิ่งดูว่าเธอจะเอาบ้านโซนใด เธออยากอยู่จั่งใด เป็นแบบจั่งใด อันใดที่ว่าเธอไปเบิ่งแล้ว ฉันบินมาฉันก็จะไปดูว่า เธอเอาตรงนี้อะ ฉันมักบ่ ถ้าบ่มักก็หาหม่องใหม่ ก็จั่งมาคุยกันแหม หรือสิเอาที่ดินมาสร้างมาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ข้อยก็เลยว่าอยู่ ปัญหาคืออิหยังทุกอันนี่ มันคือบ่มีปัญหานั่นแหม มันก็คือแฮปปี้อยู่ ข้อยก็ไปขัดเพิ่นล่ะว่า ข้อยก็ถามเพิ่นว่า ปัญหามันคืออะไร น้องก็เลยว่า ปัญหาคือว่า น้องบ่แม่นคนไทย น้องบ่แม่นคนไทย แล้วก็น้องว่า หนูก็บ่รู้ว่าเป็นความผิดหนูบ่ เพราะว่าตลอดเวลาที่ว่ามานี่ ฝรั่งเพิ่นบ่ค่อยถามว่าน้องเป็นคนไทยหรือเป็นนี่ ด้วยว่าน้องเป็นคนประเทศเพื่อนบ้าน หน้าคือเฮา น้องเว้าอีสานได้ เว้าไทยได้ เอ้า หมู่เจ้าก็รู้ว่าประเทศใดคันเว้าอีสานได้ นั่นแหละ ฝรั่งก็บ่เคยถาม น้องก็บ่ได้เคยคิดถึงว่ามันจะมาจุดนี้แหม จุดที่ว่าเขาจริงจัง เขาสิแต่งงาน ซื้อบ้านกับเจ้าของ แล้วก็ตลอดเวลา ระยะเวลาที่ว่าคบกันมานี่ เพิ่นก็จะบอกตลอดว่า เพิ่นมักเมืองไทย เพิ่นฮักวัฒนธรรมไทย เพิ่นจะมาใช้ชีวิตเกษียณอยู่เมืองไทย เพิ่นบ่เคยเว้าเรื่องประเทศน้อง น้องเคยแยบอยู่ว่า อันประเทศนั้นดีบ่ ประเทศของน้องอะดีบ่ ฝรั่งก็ว่าดี แต่ว่าฉันคิดว่าการใช้ชีวิตอยู่ไทยมันจะง่ายกว่า ถ้าไปอยู่ประเทศนั้น เพราะว่าไทยนี่มันเจริญกว่าทุกอย่างแหม เพิ่นก็เลยมักไทย อันนี้เพิ่นก็ยังเคยบอกว่า ถ้าฉันมักคนประเทศนั้น ฉันก็ไปเลือกเอานั่นล่ะตั๊ว ฉันสิมาเอาคนไทยเฮ็ดหยังซี้นะ นี่ล่ะคือปัญหาน้อง แม้แต่เจ้าของรีสอร์ทก็ยังบ่รู้ที่น้องเฮ็ดงานนำว่าน้องบ่แม่นคนไทย ข้อยก็ถามอยู่ว่า เอา โตอยู่วีซ่าอิหยัง น้องก็เลยบอกว่าอยู่วีซ่าทำงานแหม แต่ว่าเป็นเจ้าของผับที่นั่นให้เขาต่อให้แหม น้องก็ว่าหลายคนเด้ที่ว่าเฮ็ดงานอยู่นำเพิ่นแล้วเพิ่นก็ต่อให้ ต่อให้แหม เฮาก็มีค่า ถ้าเฮาบ่ได้อยู่นำเพิ่นน่ะ เพิ่นก็เสียค่านี้ให้แหม เฮาก็เสียแบบว่าให้เพิ่นน่ะแหม แล้วเพิ่นก็ต่อให้เฮาจั่งซี้แหม น้องว่าน่ะ ความน้องเว้าเด้จ้า อันเจ้าของบาร์น่ะแหม เพิ่นจั่งซี้ล่ะ เพิ่นว่า บัดทีนี้มันก็เลยปัญหาใหญ่ล่ะ น้องก็เลยเว้าว่า น้องก็บ่รู้ว่าถ้าน้องบอกเพิ่นไป แต่ว่าจั่งใดล่ะ คือน้องก็เว้ากับข้อยเนาะ จั่งใดก็ต้องบอกเพิ่นอยู่แล้ว เพิ่นก็ต้องรู้อยู่แล้ว น้องก็เลยปัญหาหนักอยู่ เพราะว่าเพิ่นอยากได้เมียไทยเด้ เพิ่นบ่อยากได้เมียประเทศเพื่อนบ้านเด้ น้องเลยว่า จักสิว่าจั่งใด น้องก็เลยกลุ้มใจล่ะ น้องเลยว่า เนี่ย ประมาณช่วงมีนาน่ะ เพิ่นจะมา เพิ่นก็บอกให้น้อง น้องก็ ตอนนี้น้องก็ประวิงเวลา ข้อยก็ถามอยู่ว่า เจ้าของมักเพิ่นบ่ล่ะ น้องก็ว่ามัก ว่าซั่น มัก หนูก็ฮักเพิ่น ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เด้ เทียบกับหนูนี่ หนูตัวน้อยคัก ไปไสนี่คนก็เหลียวเบิ่งว่าซั่น หนูก็จักสิว่าจั่งใดแหม เพิ่นบ่แม่นคนไทยแหม แล้วเพิ่นก็ น้องว่าน้องก็เคยเย็บดูๆ อยู่ เพิ่นก็บ่อยากไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้านเด้ เพิ่นมักไทย เพิ่นอยากอยู่นี่ เพิ่นอยากได้เมียไทย เพราะว่าถ้าเพิ่นได้เมียไทยแม่นบ่ ถ้าไปซื้อบ้านไปซื้อผู้หญิง เพิ่นก็ยังได้อยู่ ก็คือจั่งเฮาฮู้ล่ะ ก็สลักหลังไว้แหม เป็นว่าฝรั่งเช่า สิทธิ์เก็บกินหยังซี้นะ ก็ยังว่าอยู่ได้นะ แต่ถ้าเป็นต่างชาติกับต่างชาติ มันก็ซื้อบ่ได้ อยู่บ่ได้เนาะ เอ้า หมู่เจ้าคิดว่าจั่งใดก็อันนี้ดอก เว้ามาให้น้องเพิ่นฟังนำแหน่ เอาจ้า ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์หน่อยเด้อจ้า เอา ขอบคุณหลายๆ จ้า